เนี่ยนะผู้ใดมาล่ะ
สงสัยขนส่งบ่
คนส่งใส่ส่งมาส่งพัสดุนั่นบ่
แม่น
มาอีกแล้ว มื้อนี้สองรอบนี่บ่แม่นบ่
แม่นบ่ล่ะ
ในแต่ละมื้อนี่แม่ละหัน นั่นน่ะแม่บ้านถามเขาอยู่นั่น คัก
ว่าแม่นเพื่อนเจ้าคือสิกล้ามาหั้นดอก
โอ้ยเขาก็บ่กล้ามาแล้วก็เจ้าไปเว้าปานนั้นเนาะก็บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังเว้ย
ก็ข้อยเบิ่งหน้าเบิ่งหลังแล้วข้อยจั่งกล้าเว้าบ่แม่นว่าข้อยสิเว้าสุ่มสี่สุ่มห้า
ก็หังว่าอยู่มีหยังก็จังเว้ากัน ให้เขากลับไปซะก่อนเฮาก็จังมาเว้ากันผิดถือจังได๋เฮาก็จังมาปรึกษากันนั่นตัวอันนี้เขาดังอยู่นำนี่มีหยังก็ใส่รถว่านี่แหมเขาก็อยู่บ่ได้แล้วเขาก็หงายทวนไปเนาะ ไปสิกล้ามาอีกบัดนี้
โอ๊ยก็ นั่งอยู่เบิดมื้อแช่อยู่เบิดมื้อเบิดวันหั้นสิเอาเวลาใดไปเว้าสิเอาเวลาใดไปคุย ก็ข้อยก็ใส่อยู่แหล้วเนาะ
ก็เข้าใจสังคมเดินแต่ก็จะปากหลายมีหยังเฮาก็จะปากตัว
อุ๊ย
คันเฮาฮู้ว่าจังซั่นแล้วเฮาก็บ่คบแล้วก็แล้วเฮาก็
ไผสิอดได้
บ่หยังแล้วก็แล้วตัว
บ่คบก็บ่คบหั้นแหล้วบ่ทันโดนก็มาหาเจ้าล่ะเจ้าก็เกรงใจเขาก็เว้าก็ไปนำเขาคือเก่า
โอ้ยเขามาหาอยู่เฮือนเฮา
อุ๊ย
มาดิเบิ่งหน้าเบิ่งหลังได้แม่เว้ย ไว้หน้ากันได้แม่ มีหยังจะไปเว้ากันอยู่ในบ้านพุ่นน่ะให้เขากลับไปแล้วนั่น งั้นเจ้าบ่เว้าให้ข่อยเจ้าบ่ด่าข่อยเขาก็บ่ได้สิแม่นอีหยังนะเขาบ่ได้รู้สึกอีหยังเด้ ไปถามจุดเอาเจ้าบ่เว้าให้ข่อยนี่เจ้าได้อีหยังเอา เจ้าได้อีหยังฮะ
ได้เสมอไง
นั่นแล้ว ได้เสมอ
เออ
เอา
ข้อยด่าได้เบิดล่ะด่าได้ตลอดคันเฮ็ดโตแบบนี้ คันคบหมู่แบบนี้หั้น ด่าได้เบิดด่าได้เบิดมื้อ
โอ
ด่าบ่จ่งพ้ร้อม
ย
ข้อยสิด่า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 อยู่นี่ล่ะ
เขาอยากมาหาข่อยเจ้าก็สิไปด่าเขาหยังก็อย่าปากแล้วก็แล้วตัว
เป็นตาซังเนาะ
เขาน่ะสิสร้างมึงเดี๋ยวนี้หั่น
ซังก็อย่าดอกข้อยบ่สนข้อยบ่งึด เอาปิดฝาติบข้าวก่อนเด้อย้านผัวปะ
มื้อนี้มีแต่แนวแซ่บๆมันมีแต่แนวแซ่บๆ
เออ ถ้าเมียข่อยเว้าจั่งซี้ติ ถ้าเมียข่อยเว้าติ๊บข้าวติ๊บไปข่อยโยนฝาเข้าป่าโลด
ว้าย บ่ได้เด้บ่ได้เด้มันหายากเด้ผัวซุมื้อเนี่ย
กินหยังไม่กินโดนไปกินข้าวผู้หนึงอิ่มแล้วตั้นโดนจนจิ้มแข้วจนสิไปหานอนเว้นไปแห้งแล้ว
ก็ว่าอยู่เจ้าคืออิ่มไวแท้
พ่อไปนอนเว้นยามมื้อคืนมันนอนบ่ได้
โอ้ก็ ก็กินไปคุยไปนี่ล่ะแล้วก็ไว้ได้มุกนั่นไม่ได้มุกนี่นี่แหละเนาะยายแม่เนาะ
อ่าได้อยู่ คุยกันไปหามุกนี่ล่ะ
ป้ากินข้าวไปหานอนเว้นยามมื้อคืนมันนั่นนั่นไหม นอนบ่ค่อยหลับนอนบ่มีแฮงไหมข่อยจักว่าเป็นจังได
ข่อยคือกันนี่ไงวะผมมาอยู่นี่นะพอนอนแล้วบ่มีแฮงคือกันจักมันเป็นน้ำหยัง
อืม มัดข่อยหั่นนะ คือมีแฮงแท้นอนจั่งใดก็มีแฮง
นั่นแหล้วเจ้านอนนำผัวเจ้าเนาะ นี่เมียเราก็บ่มีผัว ข่อยก็บ่มีเมียเมียข่อยก็อยู่บ้านพุ่น นอนผู้เดียวเฮ็ดได้มีแฮงเจ้าของนอนกับผัวก็สนุกมีแฮงตัว บ่มีแห้งพาไปปัวซั่นแหละเนาะ
โอ๊ย
ของคนอยู่นำกันครับ
แฮงกินแฮงมันแฮงกินแฮงแซ่บเว้ย
อืมคอมเมนต์หลายแท้วะ
ฮะ ไปเออคอมเมนต์ช่องเจ้าหลายหลาย
ฮะ
ค่อยเข้าไปเบิ่งแหม บักหลายหนึงแหมคนก็มักแต่ว่าโดยเฉพาะคลิปอันแหม
คลิปหยัง
อันคลิปมันน่ะนะ
อันไหนอันนั้นนะอันนั้นนะมันก็หลายเนาะ
อันคลิปอันเจ้าเว้าแบบเป็นนั่นนั่นอันนั่นอันนี้เห็นไหม
โอ้นั่นน่ะนี่เว้าจังไดอยู่นี่เว้ามาแกล้งๆนะไปหยังนู่นนี่แม่
อืมคลิปอัน เจ้าเว้าแบบอันที่เขาอันซัมเมอร์เฮ้ยกันน่ะแหม
ก็มาเฮ้ย เว้ยไปพูดแล้วเข้ามาสั่น ทำนี่ไม่ให้ไม่ให้อีหยัง
ข้อยอยากเอาไปลง
ก็เว้าแล้วเหรอเนาะ
ข้อยอยากไปเว้าได้ลงช่องข่อยแหมถ้ามันข่อยเว้าลงช่องข่อยได้มันก็สิคนก็สิเบิ่งดีแล้วจะว่าบ่
โอ้ยบ่ว่าแล้วเพราะว่าเฮาก็จะไปคิดว่ามันบ่สุภาพเฮาคิดว่าเฮานี่ตั้งใจถ่ายทอดเสียงหัวเราะให้ท่านผู้ชมมันบ่ได้มันบ่ได้อีหยังเด้อย่าพากันไปคิดอีหยังหลายคันไปคิดจังหลายมันก็บ่บ่ได้แล้วเนาะ
เรื่องแนวข่อยสิเว้าได้นะ
โอ้ยมาอยากจะเม็ดเบิ่งเบิ่งเบิ่งข่อยสิพาเว้าเว้านำก้นข่อยเจ้าเว้าได้โลดดอก
เว้าบ่ได้ข่อยเว้าบ่ได้
บ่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  นับนับซื่อๆข่อยพานับ
พานับเลข
เว้านำก้นเว้าก้นข่อยซื่อเออเว้าก้นข่อย
พานับเลขนี่บ่
เออข่อยบ่ให้เว้าดอกคำบ่สุภาพพุ่นน่ะ
อืมอืมเอา
ข่อยรู้จักอยู่ว่าเจ้าเป็นผู้ดีเจ้าอยากอายน่ะ
อืม
เอาเว้านำก้นข่อยแต่ต้องเจ้าต้องเว้าไวๆอย่าสิเว้าช้าบ่ทันใจบ่เออต้อง
โอเคโอเค
ข่อยบอกปั๊บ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 เลยนะ
โอเค
เอาเริ่ม หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่
สองสามสี่
สองสามสี่
สามสี่
สามสี่
สี่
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 นั่นแล้ว
เอา ให้เว้าได้แล้ว ให้เว้าได้แล้ว สิเว้า
โอ้ไปดูสีได้บ่บ่นี่สีเราดู บ่ได้จ้อย
สองคนก็ไปกินข้าวนำกันดีแท้ อย่าว่าเด้อว่าเป็นผู้บ่าวผู้สาวกันว่าเป็นแฟนกันมักกันคักคักนี่
ผู้ใดเดี๋ยวนี้
เด็กน้อยได้คุมเฮานี่ล่ะ นี่นี่บ้านอยู่หน้าปากซอยนี่
โอ้ยก็สร้างเขาไปหยัง เรื่องของเขา
ข้อยเห็นอันข้อยเห็นเขาโพสต์ดูเดี๋ยวก็ไปกินข้าวร้านนั่นร้านนี่แล้วก็โพสต์ไปแต่นำกันมื้อนั้นไปตลาดเขาก็เห็นเขาย่างนำกันแหม
อืม โอ
แสด้งว่าเขาต้องมักกัน แน่นอน
เขาโพสต์อยู่ร้านไหนนี่
นี่แล้วร้านบ้านเฮานี่ล่ะล่าสุดนี่
โอ้ เขาไปกินข้าวบ่
อืม
สิยากหยังวิธีเบิ่งคนมันบ่ได้เบิ่งยากปานนั้นเด้ล่ะ
เอาเบิ่งว่าอืม
ผู้ใดเป็นแฟนกันผู้ใดมักกันผู้ใดเป็นผัวเมียกันเบิ่งง่ายก็หยังนี่ตัว
โอ้เบิ่งจั่งใด
เอ้า เขาไปกินข้าวแล้วแล้วหั่นต้องเบิ่งว่าผู้ใดเป็นคนจ่ายเงิน
อืม
คันผู้ชายเป็นคนจ่ายเงินน่ะแสดงว่ากำลังคบกัน แม่นบ่ล่ะ
อืม
แต่ว่ากันกินข้าวแล้วหันคันมียิ่งจ่ายเงินนั่น แสดงว่าอะไรเป็นผัวเมียกันน่ะ
ถ้าผู้หญิงจ่ายเงินแสดงว่าเป็นผัวเมียกัน
ก็เท่านั้นตัวแสดงว่าบักปอบเนี่ยบ่เหลือหยังอีกแล้วนี่เบิดแล้ว อยู่น้ำเขาเบิดล่ะ
โอ้ยก็บางเทื่อเขาเป็นผัวเมียกันผัวอาจสิจ่ายก็ได้
คันอยู่น้ำกันไอ้เมียเป็นคนใจคันแยกกันเนี่ยผัวใจคือเขา
เจ้าเอาหยังมาการันตี
อ๋อ มันก็ต้องมีการ save กันยั้งกันไว้นั่นล่ะ ไปอยู่น้ำกันนี่เมียจ่ายเงิน
อืม
ผัวนี่สิมีเงินปานใดก็สร้างผัวนี่สิบ่จ่าย เมียสิเป็นคนจ่ายตลอด เพราะว่าเงินมันหายากเด้แต่ได้เมียมา
หวานบ่พ่อใหญ่สา
เออ พอกินอยู่เด้
อืมสุกคาต้นนี่
อืม
ครับ
มีสวนเจ้าบอก
มาอยู่สวน
โอ้ เลือดแตกไหนก็ได้
อิหยัง
แต่มันเขาเฮ็ดกันคักกันยังวะ
เฮ็ดอิหยัง
เปื่อยครับเปื่อยครับนี่นะมันอีหยังกันแท้
โอ้ โอ้อันเขากำลังเฮ็ดผู้บ่าวเด็กน้อยเอ้ยครับเอ้ยครับอะเตี้ย้
โอ
อืม
<laughs> เขากำลังเฮ็ดกันบ่
สมัย สมัยแต่กี้ข่อยก็มีคือกัน
บ่
แม่นแต่กี้หั่นข่อยมีแต่ผู้บ่าวเด็กน้อยมามักข่อยตั่ว
โอ้ยก็แม่นละเนาะเจ้าผู้งามเนาะ
เออแต่ข่อยเป็นสาวข่อยก็คักแท้เด้อเรื่องความสวยนี่
เออแม่นแม่นแม่น
เออข่อยบ่แพ้ผู้ใดเด้อ
เออ
พู้นน่ะ <laughs> บ่แต่ก่อนน่ะผู้บ่าวส่ำน้อยหั้นมามักข่อยหลายหลายตั้งแต่ห่างกันนี่ตั้งแต่รุ่นห้าปีก็มีสามปีก็มีสิบปีก็มีพู้นน่ะ
เออ กูน่ะ โอ
แม่น้
มีทุกเกือบทุกรุ่นเลยตัวจ้ะ
ข่อยสิมีแต่ผู้บ่าวเด็กน้อยมามักเดะ
อืม
มันแท้จั่งใดมันก็ได้จั่งซั้นเนาะ
แม่นอยู่ดอก
สิมีแต่แบบนั้นล่ะข่อยสิเว้าหนึ่งสู่ฟังเด้อพ่อใหญ่สา
เออบอกให้ฟังดู
มื้องานวันเกิดข่อยหั้น
ไม่อันนี้ว่าสมัยเป็นสาวคุณบ่
ข่อยจัด แม่นสมัยเป็นสาวเดะนี่
โอ้เออเออ
มื้องานวันเกิดข่อยแม่นบ่
เออ
ข่อยก็จัดงานวันเกิดซะล่ะผู้บ่าวหั้นมีแต่ผู้บ่าวเด็กน้อยมางานวันเกิดข่อยอั่นซุมเขาเจ้ามักข่อยหั้นแหม
มาเบิดเลยสมบัติ
เขาเจ้าละมาเบิดแหมข่อยก็จักสิเฮ็ดจั่งใดแหล้ว
เอา เออ
เฮ็ดหน้าทรงลงเซ็งแลงอยู่ป๊าดมีแต่ผู้
<laughs> เขาเอิ้นรถไฟต่ำกันเด้เนี่ย
เออจักข่อยสิว่าจั่งใดแหม
อ่า อ่า
แต่ว่า มีผู้หนึ่งอยู่ที่ข่อยสเปกอยู่ ผู้นั้นก็อายุน้อยกว่าข่อยคือกัน แต่ว่าหล่อขาวหน้าตานี่คือเกาหลีเลยเหรอพ่อใหญ่สา โอ้ข่อยก็เล็งพู้นแหล้วต่างคนต่างเล็งเนาะ มอมกันไปมอมกันมาก็เมาแล้วบัดทีนี้
ว้ายก็แม่นแล้วเนาะ ยอมใจเลยเนาะ
<laughs> ก็ยอมใจตั่วเนาะ เห็น เห็นผู้บ่าวหล่อเกาหลีสั่น
<laughs> โอ้โธ่ๆสั่นเท้าๆใส่เลยตัวนี้
เออก็สั่นตั่วเนาะ สั่นใส่สั่นสู้พู้น
เฮ้ยเป็นจั่งใดบัดนี้เป็นจั่งใด
เอ้า ก็ อั่น ดื่มไปดื่มมาก็
เออ
เมาทั้งสองคนตั่วบัดนี้
น่ะน่ะโอ
ต่างคนต่างมอมกั้นก็
โอ
ได้
้
ข้อยก็ได้ผัวเท่าซุมื้อนี้ล่ะ
ป๊าดได้กับไอ้หนุ่มเกาหลีนั่นน่ะ
บ่
เอ้ามันต้องแม่นแท้ๆหนุ่มเกาหลีนั่นล่ะ
บ่แม่น
เอ้าไปซะ
พ่อใหญ่ฮีโน่
ข้อยว่าแล้วพ่อใหญ่ฮีโน่
อืม
เฮ้ยคือไปได้กับเลาบัดนี้
เอ้า สิบ่ได้จั่งใดเลาก็มางานวันเกิดข้อย อั่น ข้อยก็ยังว่าแล้ว คนที่มักข้อยน่ะเขาเจ้ามางานวันเกิดข้อยมื้อนั้น
โอ
หนึ่งในนั้นก็มีพ่อใหญ่ฮีโน่
้ ฮ้วย
ข้อยก็เมาอยู่ตื่นขึ้นมานอนคูลูอยู่ข้างข้อยอยู่ โอ๊ย
เอาไปเอามาเลยได้แต่งงานซ้ำ
เออ ก็สิบ่เอาจั่งใดมันได้กันล่ะแหม ข้อยก็ต้องน้ำ อั่น ตามน้ำมาเท่าซุมื้อนี่ล่ะ ผู้บ่าวเกาหลีอายุน้อยน้อยข้อยก็เลยซวดไป หายสาบสูญไปเลย เสาะหาจั่งใดก็บ่เห็นล่ะ
โอ้ย
เสียดายเนาะ
ได้